มีคำถามหนึ่งที่หลายคนมักจะถามกันเข้ามาบ่อยๆเนาะไม่ว่าจะเป็นคนที่เตรียมตัวที่จะไปตรวจหาเชื้อ HIV เนาะคนที่ตรวจแล้วแล้วก็รอฟังผล คนที่กำลังกังวลอยู่หรือแม้กระทั่งคนทั่วๆไปที่รู้ว่าผมติดเชื้อ HIV แล้วนะครับผมว่าตกใจไหมตอนที่รู้ผลตรวจครั้งแรก แล้วเราจะต้องเตรียมตัวรับมือกับมันอย่างไร เมื่อเรากำลังจะเจอข่าวร้ายครับ โอเคเล่าให้ฟังคร่าวๆเนาะ วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ผมตัดสินใจไปตรวจเพราะว่าผมทำงานอยู่ที่สวนลุมพินี ขายของอยู่ช่วยคุณแม่ขายของอยู่แล้วก็เราก็รู้สึกว่า เฮ้ยมันไม่ปกติเนาะอย่างที่คลิปที่ผ่านมาที่ผมเล่าให้ฟังมาโดยตลอดเนาะ แล้วก็ไป search หาข้อมูลตอนนั้นมีโครงการชื่อว่า Adam's Love ของสภากาชาดนี่แหละของคลินิกนิรนามร่วมกับนิตยสารชื่อว่า Attitude โอ้โหเก่ามากทุกวันนี้ไม่มีแล้ว <laughs> รู้สึกแก่ทันทีที่เกิดทันนะครับผม อ่ะโอเคก็ตัดสินใจเดินไปตรวจเนาะก็ไปตรวจ <coughs> ตอนตรวจเนี่ยเขาเจาะเลือดก็คุยกับเขาแบบสบายใจอยู่ตอนนั้นว่าเฮ้ยตอนไป ตรวจเพราะอะไรกังวลไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ คุณพยาบาลก็บอกว่าเดี๋ยวรอผลประมาณ1ชั่วโมงนะคะ ก็ถ้าไม่มีอะไรจะโทรให้มารับผลตรวจแต่ถ้ามี ก็จะโทรมาเพื่อให้มาฟังผลอีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นผมก็ไปกินข้าวตึกอปรตามปกติเนาะก็ไปกินข้าวแล้วก็ไม่ได้กังวลอะไรเพราะว่าคิดว่าตัวเองไม่น่าจะติด แต่ว่า หลังจากกินข้าวได้ประมาณสัก45นาที ก็มีเจ้าหน้าที่พยาบาลโทรมาให้มาฟังผล โห ต้องบอกตอนนั้นน่ะกว่าจะมาเป็นวันนี้ได้ค่อนข้างเครียดพอสมควรนะคือณวันที่พยาบาลโทรมาก็เริ่มเครียดแล้วนะแล้วผมเป็นคนเก็บสีหน้าไม่เก่งอะพอมันเครียดปุ๊บมันขมวดคิ้วแบบขมวดมากเลยอะแล้วก็แบบ กังวลว่าจะยังไงวะแม่งติดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบกังวลแบบมากๆในหัวคือแบบ แบงค์ไปหมดอะคิดอะไรไม่ออกอะ ก็ คิดไปว่า โอเคกูฟังก็ได้อะไรเงี้ยก็เดินไปครับ ตอนนั้นเนี่ยที่เข้าไปฟังห้องมันอยู่ชั้นใต้ดินเนาะแล้วก็ไปเจอคุณพยาบาลคุณหมอ คุณหมอเนี่ยก็จะเริ่มต้นด้วย situation ที่ว่า มีเพศสัมพันธ์ครั้งล่าสุดแบบไม่ใส่ถุงยางคือเมื่อไหร่ แล้วรู้ไหม ว่าเป็นแบบนี้ใส่ไม่ได้มีการใส่ถุงนะมีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เริ่มต้นอธิบายเรื่อง HIV ให้ฟังว่า HIV กับ AIDS คืออะไร โหตอนนั้นคือแบบคิดในใจแหละ เพราะเป็นคนบอกข่าวร้ายคนอื่นเก่งก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยอาจจะข่าวร้ายของกูแหละ <laughs> นะครับ พอยตอนนั้นน่ะคือเป็นช่วงที่ล่มสลายในชีวิตมากเลยนะคุณผู้ชม ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ล่มสลายในชีวิตมากเพราะว่า หนีออกจากบ้านเนาะไปเป็น sex worker อยู่6เดือนเนาะเพราะไม่มีตังค์ใช้แล้วก็เสร็จปุ๊บเนี่ย ทะเลาะกับที่บ้านที่บ้านเคลียร์กันเสร็จกลับมา แล้วก็พักการเรียน1ปี ตอนนั้นยังไม่จบม.3 ดีด้วยนะ ก็เริ่มแบบ แล้วมาเจอเรื่องนี้อีกอ้าวทำไงดีวะคนอื่นเขาเป็นเจเพศ25กูจะเป็นเจเพศตั้งแต่15แล้วเหรอวะก็แบบโอ้เครียดมาก สักพักเขาเริ่มบอกแล้ว ทำใจดีนะคะอะไรอย่างเงี้ยก็ ผลเป็นบวกนะคะ เขาก็มี solution ให้เว้ยว่าแบบจะยังไงบ้าง1 2 3 4อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะเราก็แบบ แต่คุณไม่ต้องห่วงนะคะคุณสามารถกินยาแล้วก็รักษาให้หายขาดได้ตามปกติเราก็เข้าใจ ทีเนี้ย ไอตอนคุยกับคุณหมอใจดีสู้เสือมากคือแบบหน้าพยายามยิ้มมากแล้วก็พยายามที่จะแบบ โอเคครับคุณหมอโอเคเดี๋ยวนู่นนี่นั่นเนาะนู่นนี่นั่นสักพักเสร็จหลังจาก process กันเข้าไปฟังเสร็จปุ๊บออกมา ไอตอนออกมามันต้องเดินเพื่อไปขึ้น MRT เนาะ ที่สถานีสีลม ลงไปเสร็จขึ้น MRT ซื้อตั๋วตอนนั้นคือแบงค์แบบไม่ได้ยินเสียงใครจริงๆหูดับแบบหูดับมากอะแล้วก็แบบ ในหัวก็คิดแต่ว่าแบบกูทำยังไงดีวะกูทำยังไงดีวะโลกจะล่มสลายแล้วเนี่ยกูจะแบบ จะนู่นนี่นั่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ลงไป MRT เท่านั้นแหละครับ นั่งไปเรื่อยๆเว้ยสักพักร้องไห้ ไม่สนใจใครด้วยแล้วก็ร้องไห้แบบน้ำตาไหลเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเริ่มร้องไห้มากขึ้นเรื่อยๆจนกลับไปถึงบ้าน โชคดีที่แม่ไม่อยู่ก็แบบ มานั่งร้องไห้และคิดกับตัวเองเว้ย แต่ point นึงที่มันนำให้เราอะตัดสินใจที่จะบอกกับครอบครัวแล้วก็เข้าสู่กระบวนการรักษาจริงๆเนี่ย คือมันผ่านไป3วันคือมันเสียใจอยู่นานมากประมาณ3วัน วันที่3เนี่ยก็มานั่งคิดว่า กูจะเสียใจอย่างงี้ทำไมวะ เสียใจเพราะอะไรเพราะติดเชื้อเหรอ แล้วคิดว่ามันมีหนทางต่อไหมคือพยายามก็เริ่มคิดกับตัวเองเนาะเริ่มอยู่กับตัวเองแล้วก็เริ่มคิด ไปเลเวลหนึ่งว่ามันจะยังไงต่ออ่ะเสร็จปุ๊บ โอเค มันอย่างงี้ใช่ไหมเฮ้ยแล้วความฝันของเราคืออะไรล่ะ ความฝันของผมคือการเป็นนักข่าว เพราะตอนนั้นดูพี่แยม ฐปณีย์เนาะดู พี่หนุ่มอนุวัฒน์ดูพี่สรยุทธดูหลายๆคนอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าอยากเป็นคนรายงานบนหน้าจอบ้าง ก็เริ่มหาความเป็นไปได้ว่าถ้าเราติดเชื้อ HIV แล้วเรา จะเป็นนักข่าวได้ไหม คำตอบคือ HIV ก็ไม่ได้ทำให้การเป็นนักข่าวมันแย่นะ หลังจากนั้นก็เริ่มคิดได้เสร็จปุ๊บก็เริ่มที่จะ วางตอนนั้นพยายามที่จะแบบ จบทุกอย่างของตัวเองแต่แบบ สุดท้ายแล้วพอมัน passion มันแรงเนาะในยุคนั้นเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากมีชีวิตอยู่ต่อ ก็เลยตัดสินใจที่จะเข้าสู่กระบวนการรักษาครับนี่ก็คือ วันแรกที่ฟังผลนะครับใครอยากรู้เรื่องอะไรอีกการยอมรับในครอบครัวเรื่องนู้นนี่นั่นคอมเมนต์เข้ามาได้เดี๋ยวผมจะพยายามตอบให้ได้เรื่อยๆนะครับ